ไม่ทรงค่ะไม่ทรงปีๆน้องๆไอ้ก็ไอ้ซีผู้ปันแห้งข้าว Hsai Mork Hom กูก็กูก้นกูติกูตางกูวันกูเมืองค่ะ ในวันเมื่อในเป็นวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะอ๋อในตอนโหคำในข้าว Hsai Mork Hom ได้ออนปีๆน้องๆเฮาค่ะกว่าถ่อมด้วยข่าวเงาเกี่ยวกับเลยลองเงินลองต้องอีกนึงเนี่ยค่ะฝ่ายนึงก็ไฮไลท์จังเป็นขอฟังถึงปีๆน้องๆเฮาเนี่ยค่ะอ๋อค่ะในก็มีก้นก้อนนึงเนี่ยค่ะว่านะย้อนยืมเงินเมทาเนี่ยค่ะเอาต่างเงิน สามแสน เนี่ยค่ะว่าก้อยกาเมทาลาดว่าป้อ สามแสน แน่แต่มีนั่นน่ะเนาะแต่ปันยืม สองหมื่น ก้อยเนี่ยค่ะเฮ็ดให้ก้นก็อันย้อนยืมนั่นอำหันใจเสียวและถึงตีคาแฮมแม่เฒ่าป้อเลยลู่ตายกว่าว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะอ๋อ ออค่ะลองตั้งมันได้แต่ก็เป็นไว้เฮ็ดจึงไหนในค่ะเนาะก้นก็อันถุงยาคาตายกว่านั้นจื้อห้องว่านางสาวผ่องศรีอายุไลเจ็ดสิบปีเนี่ยค่ะมันนางอยู่เศร้าไว้ที่คอนโดอันมีที่เส้นตั้งจ้างการเจเวงเมืองเจตอนเกียงใหม่เนี่ยค่ะอ๋อมันนางในเตเลยว่าเป็นก้นมักมีหลีเป็นก้อนนึงป้อยอก็เป็นก้นที่มีน้ำใจเจิกจอยเทียมเปิ้นเนี่ยค่ะมีเงินฝากไว้ที่ป่านที่เย่เงินในหมอกสองล้านอ๋อ สาวล้านค่ะสาวล้านวัดว่าจังหนังไหนไหนอ๋อมันนางถูกย่าผู้ใจก็นึงอันมีชื่อว่านวริศเนี่ยนะอายุไลสามสิบเจ็ดปีค่ะผู้ใจก็ได้ซ้ำอยู่ไว้ที่เอิงสันน้ำเม้งเจเวงสันซ้ายเจตอนเกียงใหม่จึงไทยเนี่ยค่ะอ๋อผู้ใจก็ในค่ะเป็นก้นหอกาอ่าหอกาส่งส่งก้นในค่ะนะรถตู้ในค่ะนะส่งก้นเนี่ยค่ะ อ๋อค่ะเมื่อพ้องเป็นนั่นเนี่ยค่ะเนาะผู้ใจก็ในก็ไล ไลต่างแม่เฒ่าค่ะเนาะกว่าเฮ็ดกู้สู่ตั้งหรือจอยเทียมลูกอ่อนนะคะว่า อ๋อก้อยกะว่าเมื่อพ้องที่ขี่ก้ากว่านั่นไหน ผู้ใจก็ย้อนยืมเงินนั่นน่ะเนาะก้อยกะแม่เฒ่าก็ว่า สามแสน เต้ก็อำมีปันเพราะว่าสู่ทบตั้งอย่าเพิ่นลงเงินก็เฮาแต่จอยปัน สองหมื่น แต่ปันกู สองหมื่น ให้แน่นั่นน่ะก้อยกะว่าผู้ใจสำคัญใจอำป้อใจค่ะถึงตีป้อไหลค่าแหมแม่เฒ่าเสแปดตกไว้จอมตั้งไหนค่ะเนาะดีเจในวงกลางค่ะเนาะเส้นตั้งสายแม่อ้อนค่ะ เจตอนเกียงใหม่ เจตอนเกียงใหม่จึงไทยเนี่ยค่ะอ๋อปยก็อ่าเป็นผู้ใจในก็กว่าคนซอกเอาโคของอันมีกาขันตีเมเทาอยู่ที่คอนโดแทงว่าจังหนังไหนค่ะ เกี่ยวกับเลยร้องในเสค่ะเนาะอยู่ที่เจ้าหน้าที่โฮงปลิงแม่อ้อนค่ะก็เลยจอมหาโตอ่าก้นหายค่ะเนาะก้นอันคาแหมก้นในเสถึงตีติ้งยอบไลเนี่ยค่ะเผื่อว่าติ้งยอบไลเย้าในจึงเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องต้องถามถามนั่นค่ะนะเนาะเผื่อต้องถามเย้าในจึงก็เลยฮับฮู้ว่า ผู้ใจก็ได้ค่ะเนาะนายนวริศเนี่ยนะคะนะผู้ใจก็ได้ค่ะมันใจในมีนีมีสินหมอก แปดแสน บาทนะคะว่ามันใจเป็นนี่อำว่าได้เป็นกาโลดกาเฮิรนยกอนีสินต่างเจอต่างเปิงเทียงนะคะเลอเสนั่นในมันใจซ้ำไหลใจเลนการต่อการล่องที่เนอออนไลน์เทียงนะคะอ๋อเสียเลยซุ่มเงินกว่าน้ำนะคะเมื่อเลียวซ้ำเป็นข้าวตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ล่ามแพอยู่สิเฮ็ดให้การงานอำเป็นการค่ะเนาะอำมีก้นมาแอวมันแหละ แอววันแอวเมืองแลการงานก็อำไลเฮ็ดเนี่ยค่ะเนาะมีการมีงานให้จังนั้นค่ะนะก้อยกะวันนี้ซ้ำมีอยู่ห้ำโหลจ่ายอยู่เฮ็ดไหนเหี่ยวก็เฮ็ดให้มั่นใจในสุขใจนานนะคะอ๋ออันเป็นนี่อันที่มั่นใจมีไว้จังนั้นก็เปิ้นก็มาถามน่ะเนาะเมื่อเลยสู่เตเต้นนี้เฮาเมื่อเลยสู่เตปันกาเฮือนกาลดกาอีหังสูเลยจังนั้นค่ะกว่าเหี่ยวก็เฮ็ดให้มั่นใจในวนนับอ่าวนนักวนนาน่ะเหี่ยวก็เอ่อเครียดน่ะเฮ็ดไหนนั่นค่ะเนาะ เฮ็ดนั้นเฮมันใจก็วางแผนค่ะนะวางแผนเปิดตาเทย้อนยืมเงินตีแม่เฒ่าผ่องสีเนี่ยค่ะย้อนเพราะว่าแม่เฒ่าเนี่ยก็เป็นก้นที่มีเงินปยก็เป็นก้นมีน้ำใจหลีเกียกจอยเทียมเปิ้นเนี่ยค่ะว่านะมันใจเนี่ยก็จังว่นวางแผนอ่อนแม่เฒ่าเนี่ยค่ะกว่าเฮ็ดกุสู่ตั้งหลีตีวันแม่กำปองเนี่ยค่ะว่าปยก็กว่าด้วยสภาวะลมกัดลมเย็นว่าสว่าเฮ็ดจังนั้นขนาดเนาะเมื่อพ้องที่เขาขี่ก้ากว่าเนอกลางตั้งอยู่นั่นค่ะนะจอมตั้งอยู่นั่นในมั่นใจก็หมอกลัดคอความมาว่าอ่าเมื่อเหลียวได้ก็ทบตั้งหยาบจังนั้นจังไหนหลงเงินให้เนี่ยเนาะก็แปลว่าเขาตั้งแม่เฒ่าเนี่ยก็ฮู้จักกันมาหมอห้าปีในยาวแม่เฒ่าได้กว่าอะไรไปเลยก็จ้อมส่งจ้อมหังให้ไหนมาอยู่ตาเสให้ไหนน่ะเนาะมันใจก็ย้อนยืมเงินให้จังนั้นค่ะกว่าย้อนยืมกาคือพี่น้องค่ะจังฮู้ย้อนยืม สามแสน ว่าแน่ย้อนยืมเงินตา สามแสน เนี่ยค่ะว่ากำได้แม่เฒ่าก็ว่าโอ้ป้อ สามแสน แต่ก็มีอำจังปันไลเนี่ยให้ไหนน่ะเนาะค่ะอำปันไลเนี่ยเพราะว่าสู่ทบตั้งอย่าเผินลองเงินลองหังแต่ก็เฮาเตจอยปันได้อยู่นะหมอก สองหมื่น จังได๋เนี่ยน่ะเนาะแม่เฒ่าก็ว่าจังไหนเนี่ยค่ะก้อยกะว่าเฮ็ดให้อันผู้ใจนั่นอำหันใจค่ะเนาะก็คัดใจหลอกเงินแม่เฒ่าค่ะนะเอ่อหลอกเงินบ่ส่งปันเฮาเตจังนั้นจังไหนให้แน่หลอกเงินนั่นค่ะนะก้อยกะว่าแม่เฒ่าก็โทรศัพท์ห้องเปิ้นน่ะเนาะให้มาที่แม่กำป้องหน้าสังสิ่งให้ไหนกำในมั่นใจก็ยืนแค้นใจจ้าแทงค่ะดอกคอก้าลงเข้ากว่าที่ในปากข้างตั้งในค่ะว่านะเผื่อว่าฮอบก้าลงเข้ากว่าในปากข้างตั้งยอก็แม่เฒ่าก็เปิดพักตูเหี่ยวก็ไปออกรถมาออกรถมาให้นั่นค่ะนะกำในมั่นใจก็ลงกาจอมมาจอมแม่เฒ่านั่นค่ะนะเอามิดอ่ามีป้ามิดมาจอมเอามิดมาจอมไหนค่ะอ๋อมาเผื่อว่ามันลงกว่าหาแม่เฒ่าก็มันก็ลาแทงว่าปานเฮายืมเงินแลย้อนยืมเงินเที่ยงให้ในนั้นค่ะนะก้อยกะแม่เฒ่าผ่องสีก็ว่า อ่าอำอบนั่นค่ะเนาะอำอบอำอำโซนให้จังนั้นค่ะเหี่ยวก็กำในมั่นใจก็เข้ากว่าเฮ็ดให้หังแม่เฒ่าค่ะเนาะเอามีดปาดคอจังไหนค่ะเอามีดปาดคอเหี่ยวก็ลากโตเข้ากว่าที่ในป่านะคะที่นั่นก็ซ้ำเป็นโคยอ่าโคยลงไว้นะคะนะโคยลงไว้นะคะมั่นใจก็ใจมิดนะคะนะแต้งแทงหลายไกลกำนะคะเอาถึงตีแม่เฒ่าผ่องสีเนี่ยเลยลู่ตายกว่านะคะเพราะว่าแม่เฒ่าผ่องสีลู่ตายกว่าเย้าในก้นหายนั่นก็หอกามันเหี่ยวก็กว่าที่คอนโดที่อันแม่เฒ่าผ่องสีอยู่นั่นนะคะอ๋อเผื่อว่ามันก็เฮ็ดเฮ็ดแกงอาสังเหมือนจังว่ากว่าส่งแม่เฒ่าอาสังว่าเฮ็ดจังได๋นั่นขนาดเนาะอ่ากว่าเฮ็ดจังไหนมันมั่นใจเนี่ยก็กว่าซอกอ่าโคของอันมีกามีขันในคอนโดแม่เฒ่าอ่ะสังว่าจังนั้นขนาดเนาะอ๋อค่ะ มั่นใจก็ก่อนย่าเขาห้องว่าตู้เซฟในนั้นขนาดตู้ที่เปิ้นใส่ไว้โคของอันมีกาขันจังไหนก้อยกะมั่นใจเปิดไหลค่ะมั่นใจก็จังยกเอาตู้เซฟนั่นค่ะนะออกกว่าเฮอ่าเปิดหื้อก็เปิดไหลในมั่นใจก็เอากับแปดไว้ที่ในเอากับแปดตกอันห้องน้ำนะคะว่านะห้องน้ำนะคะอ่ายก็โคของเงินค้ำอันจับโตนะแม่เฒ่าผ่องสีแทงค่ะเนาะมีเงินมีเงินโตเงินเนี่ย สองหมื่น นะคะอ๋อมั่นใจก็เอากว่าจ้อมนะคะว่านะยก็อยู่ที่ตั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาค่ะเนาะก็ยังลาดแทงว่าอันที่ผู้ใจก็ในลาดน่ะเนาะลาดในไหนจอมันใจเต้อยู่ห้าว่ามันไหลเงินอีหังกว่านะคะอ๋อก็เปอว่าอันตั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาไหนค่ะเนาะก็ยังเตหาศักดิ์ศรีหลักฐานเทียงนะคะก็เปอว่าก่อนผู้ตายค่ะเนาะแม่เฒ่าเตกว่าด้านในค่ะนะตึกกว่าเอาเงินมาหมอก แปดแสน จังไหนก้อยเนี่ยค่ะเนาะตึกกะเอาเงินออกมา แปดแสน ก้อยเนี่ยค่ะยอก็เมื่อเหลียวในเงินก็หายกว่าป้าจอมเนี่ยค่ะเลยเซนั่นเนี่ยก็ยังมีเทียงมันจึงสายข้อมุงคุยว่าสังว่าจังไหนเทียงนั่นขนาดเนาะอ๋อค่ะเป็นไว้เฮ็ดในในค่ะอ๋ออ๋อตั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยก็เตไปให้ตั้งญาติพี่น้องว่าสังว่าจังได๋มายืนยันเทียงกำนึงว่าเอ่อเงินคำอันหายกว่านั้นมีมอกาหือว่าสังสิงว่าจังไหนเฮ็ดไหนน่ะเนาะมันเงินคำที่เงินคำที่อันก้นให้ลายกว่าในมันเตอำกาที่อันมันลาดมานั่นก้อยโยมันเตมีนำเหลือเสนั่นหือในนั้นขนาดเนาะอยู่ที่ตั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาได้ก็เตสอบหาเทียงเตถามญาติพี่น้องว่าสังว่าจังได๋เทียงว่าหนังไหนเนี่ยค่ะอ๋อค่ะตอนตาตัวก้นหายได้ก็เจ้าหน้าที่เขาก็ปันโตตามกว่าจำหนังปักเปิงมามีวันเมืองมีนั่นว่าในค่ะอ๋อค่ะข้อมูลอันนี้ก็เลยปึงอิงเอามาดีห้องการข่าวไทยค่ะเนาะข่าวไทยรัฐออกไว้ในอ๋อพี่น้องค่ะฮับถอมเมียเป็นไว้เจิงพองค่ะข่าวง้าโหในเป็นเปิงเป็นที่เว้งเกียงใหม่กำเหลียวค่ะเนาะอ๋อค่ะกำนั้นแหละอันนี้ก็เป็นลองตีหลีฟังได้แต่ค่ะเนาะเมื่อเหลียวได้ลองหากินเล่งต้องว่าการเงินการต้องไหนมันหยาบหลายเจ้าหลายเปิงค่ะเนาะก้นเป็นนี่เป็นซีนว่าเจ้าไหนก็มันนำในค่ะอ๋อข้าวไหลหันอ้อยก็อ้อยเซหลายๆก็ค่ะเนาะมันก็ในเปิ้นก็เต็มค่ะเนาะว่าวงวางในแต่ก็บ่เป็นไรในอำถูกลียังในนั้นขนาดเนาะอำถูกลีโพสต์เรื่องเงินเรื่องต้องว่าเรื่องโคของอันมีกาคันว่าสังว่าจังไหนให้ไหนค่ะอ๋อก็เปิ้ว่าอ่าเฮาโหลเอาลองข่มลมเฮาไว้ก่อนไว้จังไหนคะเป็นไว้ให้ไหนค่ะเนาะก็สติพองลองเงินลองต้องในค่ะนะลองกว่าไหลมาไหลว่าสังว่าจังไหนนะคะอ๋อยินจมพี่น้องค่ะกูก็ที่รับถอมปันแห้งค่ะย้อนให้อยู่เลยกินหวานและรอดเพกันใส่กำค่ะน้อไม่สูงค่ะ